อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ bracing ต้องวางให้ได้ สี่สิบห้า องศา ไม่ องศาที่ได้ สี่สิบห้า มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า มันมีข้อจำกัดตรงที่ระยะห่างระหว่างเสา กับระหว่างชั้น ซึ่งนั่งร้านระยะห่างระหว่างเสามันก็มีตั้งแต่เมตรแปดใช่ไหมครับ เมตรแปด สองเมตร หนึ่ง สองเมตร สี่ สองเมตร เจ็ด ก็ว่าไป และความสูงชั้นก็ไม่เกินสองเมตร นั้นจะมากำกับให้ได้สองเมตร ไอ้ตัวสี่สิบห้าองศาเนี่ยมันไม่มีทางได้ นั้นเรื่ององศาเนี่ย ทิ้งไปเลย แต่ว่าเอาความยาวของมันดีกว่านะ ว่า bracing เนี่ยจะต้องใช้ความยาวเท่าไหร่ เวลาเราคำนวณที่จะเอาอุปกรณ์ออกไปทำงานด้านนอก ก็ อาจจะมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีการคำนวณที่เป็นตัวเลขก็คือใช้สูตร a กำลังสอง แล้วก็ b กำลังสอง แล้วมาบวกกันจะได้ c c เนี่ยก็ไปใส่ root ก็จะได้ความยาวของมัน เสร็จแล้วอย่าลืมที่จะบวกเผื่อด้านละ สิบ เซนนะครับ สิบ เซน นะ ก็ได้กับความยาวของ bracing นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์